มาพี่น้องบรรยากาศสี่โมงเช้าแดดเปรี้ยงๆ พาพี่น้องมาเอาหมิ่มอยู่ข้างบ้านนี่นี่ บ้าน นี่ บูมมันเห็นมาอยู่นี่แหละขอพาเบิ่งน้ำ สระสระมรกตดิ นี่แหละสระนี่แหละเพิ่นสูบน้ำขายได้กี่ เห็นบ่ร้อยถอลงมาอยู่ ไปเบิ่ง พาสู่หมู่เจ้าเบิ่งพาเบิ่งบักม่วงซ้ำบูมเขาก็พาเบิ่งบักม่วงม่วงน่ะอ้นม่วงข่อยก็เป็นหน่วยเบิ่งม่วง ซ้อนบักม่วงพี่น้องนี่ ใกล้ได้กินสมแล้วไปของน้าอ้น ของจวบก็มีเพิ่น ว่าหน่อยๆต้นได้เป็นหลายเด้นี่ น้าอ้นมื้อนั้นเราบอกมาห่อไว้อยู่ห่อบักม่วงไว้เท่านั้นย่านแมงกินนี่ นี่ก็มีเพิ่นของข่อยก็มีข่อยสิถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่ บักม่วงจักรพรรดิข่อยหน่วยส่ำนี้แหละแต่บ่ใหญ่ส่ำถึงบ่ถึงนี่ดอกนี่ มาเป็นตะเปียงถุงแต่ละบูมคือหลายหน่วยแท้ๆ ของน้าอ้นนะ
หงหินยังหน่อย
หลายคัก
ที่หงหอหลายๆไปเอาหินมาสั่ง
แต่อีเด้
อ๋อตอนนี้คือ
แต่มันที่ไหนหำว่าตะกี้ปีที่ปีก่อนนี่เพิ่นผู้ใดเคยเบิ่งคลิปช่องข่อยเนี่ย ว้าหังใหญ่เลย
ไม่คือควัน
ผู้ใดเคยเบิ่งช่องข่อยเนี่ยข่อยเอาอยู่มุมผุ่นจำได้บ่เฮ้ย อืมที่บูมไตเอาอยู่หม่องนี่แหละนี่ใหญ่หม่องใหม่อยู่ใกล้น้ำอู้หังงามดิเนี่ย เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งป้าทั้งคืองามแท้สู
มันก็คือควันแม่นเลย
ป้าเบิ่ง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  หมู่เจ้าหังงามงาม
ตัวหับกูเด้อนะกูหัวซักลงดึงขา
น้ำหวานปิดตาดีพร้อมไหม ปีที่แล้วก็ห้างซ้ำนี่ละเอาอยู่น่ะอีกฝั่งหนึ่งมันอยู่ไกลน้ำมันนั่น อากาศร้อนแต่พี่น้องต้องอยู่ไกลน้ำ น้ำมันเติมห้างมัน เอายาก <laughs> มันติดอันนี้ไหมติดปูนตรงนี้ไหม เดี๋ยวข่อยผ้าทายเบิ่งทางผุ่นเบิ่งได้บ่ ปีที่แล้วมันอยู่นี่ปีก่อนบ่วะ เออ นี่ไหมนี่อยู่ตรงนี้แหละนี่ อยู่นี่คือกันเนี่ยนี่ ปีที่แล้วอยู่นี่แหละปีลงไปเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่หม่องนี้เลยนี่นี่ ปีนี้ย้ายทำเลใหม่ไปอยู่ฝั่งพุ่น นี่ มันเอายากเลยพี่น้องไงมันเป็นอันบ่อสั้นลงไปจังซี่แม่นแล้วเพิ่นเฮ็ดอันนี้อ้อมไว้นั่นแหม เอาพึ่งมาอย่าพึ่งสั่นได้อ้ายถ่ายเฮ็ดปกคลิปนะยืนถือให้อ้ายถ่ายเนี่ย
แม่นบ่
ฮะ
แม่นอยู่บ่
ไปหยัง เอา ได้มาแล้วถือแล้วอ้ายถ่ายเฮ็ดปกคลิปเนี่ยเขาเบิ่งม่วงน่ะอ้นม่วงหมกจวบก็หลายเฮ้ยมันข่อยก็เป็นหน่วยแล้วเด้พี่น้อง ฮะ อิหยัง เอาสิบ่ถืออ้ายถ่ายปกคลิปได้บ่
มียาไว้มันแข็ง
ให้อ้ายได้อ้ายสิได้ภาพปกคลิปเด้เฮ้ยหมากอิหยังพี่น้องเห็นไหม ไปได้กินกับป่นกับแจ่วแซ่บนะนี่ หมากอิหยังก็เป็นเชี่ยไปแต่กรอบดีนะกินกับป่นนะ เจ้ามันถ่ายยากเบิ่งสิเบิ่งสิก็เบิ่งเถอะ ถ่ายอ้ายถือเฮ็ดปกคลิปเนี่ย โอ้ขอสิมุดมุดไปให้มึงเจ้าเบิ่งนะ <laughs> มันสั้นไหมพี่น้องอยากถ่ายให้เบิ่งอยู่ นี่ นี่ ห้างใหญ่ห้างงามหัวน้ำหวานปิดงามพร้อม ดีดีพี่น้อง ได้แล้วบ่หำ โอ้โอ้ขอสิล่ม ฮะ โอ้โอ้โอ้
โอ้โหก้าวขาขึ้นได้ปะ หักกันนะจับดี
อยากถ่ายปกคลิปบูมถือให้แน่จะเข้า นี่ พี่น้องเขาถ่ายให้มูเจ้าเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาให้ไปรวยนะ
เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องถ่ายปกคลิปกันเด้อ ผู้ซ้ำนี่ก่อน อืม อืม ห้างใหญ่ห้างงามปีที่แล้วก็ห้างงามสิแหละนี่ ห้างงามเอาเบิ่งใกล้ๆห้างงามงามพี่น้องเบิ่ง หัวน้ำหวานมันปิดดีแม้แต่ลูกบ่เต็มปานใด งามงามหัวน้ำหวานปิดตาดีกำลังพอดีเลยนี่ เบิ่งลายนี่ งามอยู่ แดดเริ่มร้อนแล้วสี่โมงอันนั้นแล้วไปใส่ถุงก่อนนี่ ไปแล้วมา เอาให้เบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่ถุงละ ไปเอามาก่อนละสองห้างนั่นวะนี่ในบูมไปเอามาเขาไม่ได้ไปเขาข้าหนึ่งเขาทอดปลาให้แมวอยู่
รุดมือใช่ไหมมึง
นี่ ห้างงามน้ำหวานเต็มดีอยู่นี่ งายังงาไปลำห่างบ่บูม งาใหญ่ดีแท้ ถุงคือแต่นั่นแท้เอาใส่ได้บ่นี่
ผู้วางไว้ก่อนเถอะ
เดี๋ยว เอาใส่ คลิปนี้ก็ได้สางห้างนี่แหละพี่น้องนี่บูมไปเอามากองเขาบ่ได้ไปเขาค่าทอดปลาให้แมวอยู่นี่ แต่ห้างหนึ่งนี่นี่หนึ่งห้างนี่ห้างนี่ขาวดีดีแล้วก็ห้างนี่ห้างที่สองแล้วก็ห้างหน้าห้างที่สาม ใส่ต่อยบ่รถมาห้างนั่นก็สิแต่ว่าห้างเป็นจังซั่นแหละ ไปสามห้างเด้อพี่น้องนี่ ห้างมันใหญ่ไหมง้อเอาใส่ถุงบ่ได้นี่
น้ำน้ำน้ำหวานเคยออกไหมครับวะ
เนาะออกแล้วบ่ เสียขันยาวก็หลายตัวเลยหำ
ออกข้างนะเอา
เอาได้
ไปแค่เงาวางไว้ทางนู้น
ไป เฮ็ดดีๆเออ มันค่าใหม่กโดมันเกาะได้บ่ บ่ได้ใส่กระด้งไว้สิใส่บ่รถไปเลยเนาะ มังกรมาแล้ว ก่อนครับเดี๋ยวเร็วเบิ่งมิ่มน้ำพอมึง มาเบิ่งเร็ว กลับมาเบิ่งมิ่มน้ำแม่อ่ะเร็ว ท้องแทงนอนอยู่ในเฮียนน่ะครับแม่นหยังลูก เป็นหยัง ครับเป็นหยังลูก วันนี้เอาสามห้างพอพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยจ้าให้บูมเลี้ยงใส่เบาะก่อน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปแล้วเด้อครับอ่ะโชว์หน้าท้องก่อนจังหน่อย ที่หล่อไหมน้องเห็นป่ะนี่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปแล้วล่ะจ้าอืม ท้องก่อนออกมาน้ำท้องก่อนหางขวดนี่ ที่นี่ก็ซ้ำนี่นะจ้าขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะจ้าสำหรับคลิปนี้ทองก้อนไปก่อนเด้อ บูมไปถ้าไปให้แม่ขายให้ที่ตลาด